แล้วที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือสนามทดลองขับของ AION Thailand นะครับ งาน First at Love Die <laughs> เอาไงมาไปอะไรนะ
Love at First Sight ปวดเลยเมื่อกี้ ตึ๊บเลย
เดี๋ยว Love Love at First Die เออ และที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ คือสนามทดลองขับงาน Love at First Die นะครับ ของ AION Thailand ของเรานะครับ ลูกค้าทุกท่านที่มาทดลองขับในวันนี้ ลูกค้าจะได้ทดลองขับทั้งหมดสี่สถานีด้วยกัน หนึ่ง speed ทางตรง ฟิว นะครับสองทางขรุขระนะครับ หรือเวลาที่เราวิ่งในหมู่บ้านมันจะมีลูกระนาดใช่ไหมครับ ทดสอบจะอยู่ด้านหลังครับ สาม การทรงตัวสลาลมนะครับ ด้านนู้นครับ สี่ การทดสอบ อ่าโหมดเขาเรียกว่า i-Pedal นะครับทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งจะเป็นด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นู่น
iPedal
อ่าลองกดไปปุ๊บเลยเดี๋ยวเราไปไปยกตรงนู้นได้เลยครับ
ครับ
อ่า อ่าโอเคยกเลยครับปึ๊บเขาก็จะยกเบรกเห็นไหมครับเขาก็จะชะลอ ให้เลยถ้าเกิดเราวิ่งไกลกว่าไกลเนี่ยจังหวะเนี้ยมันค่อนข้างโอเค
อ๋อเราจะรู้จังหวะเบรก
ใช่ครับ
ของรถได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องกดเบรกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับคือเราถ้าเกิดเราเท้านิ่งๆเนี่ยเรายกนิดนึงก็เขาก็จะไม่เบรกให้แต่ถ้าเกิดเรายกเลยเขาก็จะเบรกให้หรือถ้าเกิดว่า คำความเร็วต่ำๆเนี่ยมันก็จะเบรกแต่ว่าไฟเบรกจะไม่ขึ้น
คือเวลาผมใช้งานอ่ะเออมันจะเหนื่อยตอนที่แบบ มันจี้คันหน้าครับแล้วเวลายกอ่ะมันจะขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆอ่ะ
ครับ อ่าพอพอพอยกเยอะมันจะทำให้เหมือนเราขับรถไม่นิ่ม
ใช่แล้วมันแล้วขามันจะแบบแข็งนิดนึงอะครับ
ครับ
อ่าอันเนี้ยคือจุดที่
อืม
iPedal แบบผมแบบชอบนะแต่มันต้องใช้เวลาที่แบบจำเป็นที่จะใช้จริงๆอ่ะถ้าใช้ประจำอ่ะมันก็จะยากนิดนึงอะไรเงี้ย
ครับ เอ่อ สำหรับผมถ้าถ้าเดินทางไกล iPedal ไม่น่าใช้แต่ถ้าเกิดใช้ในเมืองใช้ในเมืองรถติดๆนี้
อ่าใช่ ใช่
iPedal โอเคเลย
อ่า อ่า อ๋อนี่ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องยกเลยเนาะ เขาก็มี เนาะเอาที่ ไม่ได้ใส่เข็มขัดใช่ไหม
ครับผมต้องเก็บบรรยากาศ
นี่เดี๋ยวอ่าลูกค้าไหลไปครับความเร็วสักยี่สิบสามอ่าโอเคทีนี้ลองลองยกคันเร่งเลยก็ได้ครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูว่าเวลาเขาหยุดเขาจะหยุดถึงหยุดนิ่งเลย
อ๋ออันนี้ก็หยุดนิ่งเลย
ใช่ครับเนี่ยสี่สามสองหนึ่งก็คือหยุดจนถึงศูนย์เลย
อืม
อ่า
โอเค
ครับอ่าเดี๋ยวเนี้ยพอลูกค้าลองแตะคันเร่งไปครับ
อ่า
แตะความเร็วสัก สิบก็ได้ครับอ่าแล้วพอเปิดโหมด sleep เนี่ยครับอ่าลูกค้ายกเลยครับ เขาเบรกให้แต่ว่าไม่หยุดนิ่งเขาก็จะไหลไปประมาณเนี้ยครับ
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้คือความต่างคือลูกค้าบางทีไม่ได้อยากจะหยุดนิ่งแต่เปิดให้แบบยกคันเร่งแล้วชะลอให้แต่ไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยครับ
มันก็มีผลต่อความรู้สึกในการใช้งานจริงแล้วใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยหรือว่ามีผลเฉพาะตอนที่ใกล้จะหยุดกับไม่หยุด
อ่า มีมีผลต่อการใช้งานจริงคือบางทีลูกค้าขับในซอย